บทเพลงเพื่อชีวิต และนักกล่าฝันที่จะออกมาทำการแสดงเป็นคนแรกก็คือ
คนแรกเลยนะครับต้องบอกว่าให้ commentator อย่างพี่ปังจับตาดูไว้ให้ดีนะครับ เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นสาวเซ็กซี่ที่สุดในบ้านนะฮะนั่นคือ Ice V8 นั่นเองนะครับ
พบกับสาวรำวงไอซ์ V8
ลงทุนสูง
มันมากอะพวกเรา น้องๆเขาเก่งมาก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาว ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายเจ้าใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินพาป่าทำงานวัดงานโยมมาแอวมาห้องมาเต้นฟ้อนรำวงเอ้า สามชารำวงทำหอจึงหนึ่ง แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไทยชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี ก็เสียงหน่อยนะ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
ไอซ์ V8
ครับ สวยนะ สวยจนหลงเลยอ่ะหลงไปทางอื่น เกิดอะไรขึ้น
ตอนไหนคะ
ตอนทั้งหมดนี้
คือความจริงแล้วหนู
ก่อนหน้านั้นโอเคเอาเราแยกก่อนหน้านั้นก่อนโชว์
ก่อนเพลงเริ่มคือหนูรู้อยู่แล้วค่ะว่าหนูโชว์เป็นคนแรก
ใช่
เพราะว่าคือตอนที่ตั้งแต่เรียนเต้นนะคะ
ค่ะ
ครูเบลก็บอกว่ามันมีอะไรบ้างแล้วครูเบลบอกว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโชว์แรกเพราะว่า prop มันเยอะมาก
อืม
มันเหมือนเป็นการเปิดตัวที่น่าจะเป็นคนแรกหนูก็ทำใจไว้แล้วค่ะ
อืม การเป็นคนแรกนี่ต้องทำใจ
ก็เหมือนแบบทำใจว่าเราลงจากเพลงธีมปุ๊บเนี่ยเราจะต้องขึ้นเลยดังนั้นแบบ
อืมอืมอืมอ๋ออ๋อเข้าใจ
เพราะว่าเพลงเร็วหนูต้อง
เวลาสมาธิ
save แรงใช่ค่ะ save แรงแล้วก็สมาธิด้วยแล้วก็
อืม
พี่ costume เขาก็ย้ำให้มั่นใจอีกทีนึงว่าคนแรกนะก่อนที่จะขึ้นเพลงธีมก็
อืม อืมอืม
ทำสมาธิเรียบร้อย ก็มีตื่นเต้นบ้างค่ะแต่พอระหว่างที่ขึ้นไปยืนกองยาวอะค่ะ
อืม
เขานานมากก็เลยหายตื่นเต้น
เอา หายตื่นเต้นดีหรือไม่ดี
ดีค่ะหายตื่นเต้นแต่ว่า
อ่า
มันเหมือนแบบ คือ
สมาธิลอยไปด้วยป่ะ
ก็ไม่นะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบ คิดว่าแบบต้องทำทุกอย่างออกมาให้สนุกให้ได้เพราะตอนซ้อมที่บ้านนะคะจะมีปัญหาเรื่องว่าต้องให้คนอื่นมาบิ้ว
อืม อืมอืม
แบบ ต้องให้ครูคอยบิวแล้วเราแบบบิวเขาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันศุกร์วันสุดท้ายครูแบบชอบมากที่เวลาทำท่าบ้านๆแล้วเสียงมันก็จะดูแบบบ้านๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็แบบเข้าใจแล้วว่าเออตรงนั้นคงเป็นอะไรที่แบบถูกแล้วแหละที่เราซ้อมมาทั้งหมด
อืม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 
แล้วก็พอขึ้นไปหนูก็ทำได้แบบว่าพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าที่มีหยุดหยุดไปบ้างบางทีก็คือแบบ เพราะว่าไอ้ท่อนแรกเลยอะค่ะที่หยุดเพราะว่า หนูรู้ตัวเองว่าถ้าประโยคเนี้ยร้องต่อไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเสียแน่ๆคือแบบมันเหมือนกลืนน้ำลายไป
อื
ติดอะไรสักอย่างอะค่ะก็เลย
มเอาละเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ทุกหลายคนเป็นเมื่อวานนี้
ก็เลยหยุดแล้วคือช่วงหลังเนี่ยคือครูแอนนะคะเขาบอกว่า ท่อนหลังทั้งหมดเนี่ยให้คอรัสร้องแล้วให้หนูเนี่ยบิว
อืม อืม
ก็คือร้องไปด้วยบิวไปด้วยถ้าร้องไหวก็ร้องร้องไม่ไหวก็บิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยแบบ ไม่มันเหมือนไม่มีการเตรียมตัวอะไรมาก่อนนะคะเอาจากอารมณ์สดๆว่าอยากจะ
อืม อืม
อะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็เลยมีบ้างที่แบบว่าอาจจะดูแบบไม่ลงจังหวะหรือว่าหลุดเนื้อตัดเนื้อไปเฉยๆแต่ว่า
อืม
โดยรวมหลังจากจบโชว์หนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างจะพอใจกับ
อืม
เพราะว่าทำได้ ประมาณ 80-90% ของที่ซ้อม
อืมอืม
แต่ว่า เหมือนแบบ commentator ค่ะทุกคนเขาก็พูดแบบสิ่งที่ถูกต้องมาหมดเลยแต่ว่า
อืมอืมอืม
มันเหมือนสิ่งที่หนูจับประเด็นตอนเรียนในบ้านนะคะก็คือต้องทำทุกอย่างให้สนุก
อืม อืม
และเสียงต้องเป็นโทนนั้นช่องนั้นครูบอกว่าช่องนี้คือช่องที่ถูก
ถูก ถูก ถูก
หนูก็เลยแบบไม่ได้เน้นความไพเราะเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็คือจะเน้นช่องที่แบบว่าอายุ15ก็มาเป็นสาวรำวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถูก
แต่ว่าคือพี่ไก่ก็บอกเพลงเพื่อชีวิตมันจะต้องร้องให้เพราะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ถูกหมดแหละ แต่ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ย
ใช่
ถึงจะเป็นครูก็เถอะ ถึงจะเป็น commentator ก็เถอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นที่ไม่ได้เหมือนกันหมด
ค่ะ
นะผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ได้พูดได้เหมือนกันหมดแล้วแต่วิธีการคิดทีนี้ พี่ว่าไอซ์เนี่ยวิธีคิดเนี่ยชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยน คือเมื่อมุ่งมั่นว่าจะทำแบบนี้ ฉันได้ไปทางขวาเนี่ย ก็ขวาเลย
ค่ะ
ไม่ต้องพะวงซ้ายคือจะ entertain ก็ entertain เลยไม่เป็นไร แล้วก็อย่างที่บอกเวทีนี้ ไม่ใช่การสอบนะ โชว์ก็คือโชว์ไม่มีใครสอบตก ไม่มีใครคะแนน ได้เยอะเพื่อไปได้อะไรไม่ใช่ มันคือการที่เรารวบรวมวิชาที่เราได้ผ่านมาใน1อาทิตย์1สัปดาห์ ซึ่งเป็นเวลาที่น้อยมาก แล้วครูเองก็ไม่สามารถที่จะสอน basic แบบที่ ในโรงเรียนสอนร้องเพลง ที่ต้องร้องต้องมีโอ้โหมันจริงแล้วมันมีเทคนิคอะไรที่มันเยอะมากแต่เขามีเวลาสอนพวกเราได้แค่
1 อาทิตย์
ต่อเพลงจริงๆแล้วมันเหมือนเกือบๆจะเป็นต่อเพลงให้ไม่ได้สอนได้100%ซึ่งตรงหลังจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมซึ่งเดี๋ยวต้องให้เก็บเกี่ยวเอาเองว่ามันคืออะไร สิ่งที่ไอซ์ทำเนี่ยอย่างที่บอกเลยคือที่ว่า เอา entertain สมมติถามบอกว่าหนูเอา entertain ค่ะหนูไม่ได้เอาเพราะ แบบนั้น พี่ว่ามันก็โอเคก็ทำก็ตรงโจทย์แล้วเพียงแต่ว่าในบาง จุด เนี่ย อาจจะมีคนถามว่าอ้าวแล้ว entertain เนี่ย มัน entertain ได้มากกว่านี้ไหม ก็อาจจะเป็นตรงนั้นคือถ้ามัน entertain ได้แบบชัดเจนไปเลยแล้วมัน ไอ้ตรงนี้ ร้อง ไม่ร้องมั่งร้องมั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะถูกลืมไป แต่ตอนนี้มันยังอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นมันก็เลย คือมันพอมันไม่ไอ้นี่มันไม่ชัดปุ๊บก็เลยมานั่งจับตรงนี้ว่าเอ๊ะไอ้นี่มัน เหมือนคน เวลาแต่งตัวออกมาแล้ว ถ้ามันหล่อออกมาเลยมันสวยออกมาเลยปุ๊บแทบจะไม่ดูเครื่องแต่งตัว แต่ถ้าเกิดดูแล้วเอ๊ะมันยังไงชอบกลมันก็จะต้องมีเรื่องติ กางเกงยาวไป เสื้อมันคับไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นแบบเอ๊ะมัน ก็เลยอย่างพี่ไก่ก็เลย เอาเบสิกมาวัดว่าอันนี้อาจจะเป็นอย่างนี้นะร้องอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งก็ถูกอีก เพราะว่า อย่างวงกระท้อนวิธีการร้องนั้น
เขาร้องได้นิ่มมาก
เขาร้อง แบบร้อง แบบวิธีอย่างที่ร้องที่คุยให้ฟังคือเขาร้องแบบลูกทุ่ง
เพราะ
ร้องแบบ พื้นบ้านแบบไทยเลยเพราะฉะนั้น ถึงจะเป็นจังหวะสนุกเขาก็ร้อง เป๊ะร้องเนียนร้องเนียบ ที่ จุดอื่นๆพี่ว่าถ้า ครูเขาให้ตั้งหลักมาทางนี้ พี่ถือว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดน่าชังไม่ต้องอายไม่เห็นต้องอายอะไรเลย ก็ดูแล้ว ก็เข้าท่าดีอยู่เพียงแต่ว่า มันก็จะเป็น บทเรียนอีกต่อไปอ๋อต่อไปเพลงแบบนี้มันจะมีวิธียังไงเดี๋ยวเราคุยกันต่อไปอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวรายที่หนึ่งเท่านั้นอันนี้แต่นี้พี่ดีใจนะที่ได้ฟังว่า เฮ้ยฉันไม่ได้รู้สึก เสียเซลล์อะไร เพราะว่าตอนที่ดูอยู่ที่บ้านปุ๊บ อย่างที่ commentator บอก น่าสงสารน่ะ
ค่ะ
พี่ก็นึกในใจเอ๊ะ และไอ้เจ้าตัวไอซ์เองมันสงสารตัวเองหรือเปล่าวะถ้ามันสงสารตัวเองเนี่ย มันน่าสงสารขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าเกิดหนูเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอเคพี่ก็โล่งใจคือต้องไป มีอะไรคือมีอะไรก็ แน่วแน่ ไปตามนั้น โอเคต่อ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณกลองยาวจากคณะนักแสดงพื้นบ้านโรงเรียนปทุมธานีนันทบุรีบำรุงครับขอเสียงปรบมือให้คณะกลองยาวด้วยครับ
อ๋อคอมเมนต์ข้ามไปเลยเพราะว่าทุก เจ้าตัวได้ฟังไปอยู่แล้ว
เพื่อนที่คณะผู้ชายใช่ไหม <laughs> ก็พวกนักดนตรีอ่ะ
แต่สวยจริงๆนะ
เกี่ยว